จริงๆ อาจจะอยากขอ summarize ไว้ สาม ข้อก็คือ Unify Simplify Effortless คำว่า Unify เนี่ยก็คือการดึงข้อมูลในองค์กรทุกอย่างเนี่ยมารวมกัน แพลตฟอร์มสามารถนำข้อมูลในองค์กรไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรใน InTechnic เลยก็คือ Database ยี่ห้ออะไร ไฟล์แบบไหน ข้อมูลแบบไหน สามารถที่จะดึงข้อมูลพวกนั้นนะมาใช้งานได้ในที่ที่เดียว สามารถให้ผู้ใช้งานมาเข้าถึงข้อมูลในที่ที่เดียว ที่เราเรียกว่า Single Source of Truth Simplify เนี่ยก็คือแพลตฟอร์มเราอะจากเดิมที่ทำ Big Data ยุ่งยากมากๆ เราทำให้มัน Simplify ลงทำได้ทุกอย่างในแพลตฟอร์มเดียว ได้ทั้งแบบ no code หรือจะเขียนโค้ดก็ตาม ทำให้การทำ Big Data เนี้ยสามารถทำเสร็จได้เร็วขึ้นมาก ๆ เปรียบเทียบกับ Big Data ทั่วไปเนี่ยเราเร็วขึ้นกว่า สาม เท่า ข้อสุดท้ายคือเรื่อง effortless ก็คือจากเหตุผลข้างต้นจากเรื่องทั้ง Unify และ Simplify มันทำให้ effort นี่แทบจะไม่มีเลย เราอาจจะไม่ได้ต้องจ้าง Developer หรือ Data Engineer pool ใหญ่ ๆ หลายสิบคนมา เพื่อมาพัฒนาหรือมา maintenance ระบบ Big Data ระบบนี้ เราสามารถใช้นักเทคนิคเดิมเนี่ยเข้ามาใช้งานข้อมูล หรือให้ User เข้ามาใช้งานข้อมูลตรงที่แพลตฟอร์มนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็น สาม ข้อที่จะ summarize ของตัว Blendata Platform